คนตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะ คือผมเพิ่งเล่นไอเกมเหี้ยนี่เสร็จอะแล้วผมหัวร้อนมาก คือผมเจอโปรอะโปรก็ไม่โปรก็แอดมินแหละ แล้วเน็ตก็มาหลุด เออ ผมก็เลยโมโหอะอันนี้คือคลิปล่าสุดหลังจากหายไปนานเลย ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีโวซีโร่อันนี้เล่นไปแล้วยังไม่ได้อัดกินพีชไหมไม่เอาก่อน เอ๊ะเหลือ Poppy Playtime แบบอะไรเดียหรือว่า Monster กูนไอ Monster กูนฟาร์มถึงเรื่องหลักร้อยแล้วคิงเอ๊ะไอกาพีชไหมเอากาพีชดีกว่าผลฟินิกตึงๆ ไม่ได้อัดนานเลย ภาษาไทยเกียน จะพูดเลย โอเค คลิปพีทถึงละได้ไง ไม่เข้านานเลย อยู่ใน ไอ้ ก่อนน้ำแข็ง ของคิงพีทที่แม่งโคตรโหด มอนโยรุอะโอ้โหแม่งอัดไป เล่นไปโคตรแหลกเลย ไอ้ค้าง เออโอ้เลยจะคิก นี่จิวจิวจิว ปวดฟินิกจากเท่เขาบอก โอ้แต่จะตายแล้วเนี่ย เจออะไรได้คิก โอ้โหแม่งว่าว เออกดว่าวหมดเออต่อยตายเออ ความยากของคิงพีเพราะมอนก่อนนี้มันโคตรโหดอ่ะ บอกไปกวับได้แถมใช้โยรู้อีก บินได้ด้วยเลย ก่อนไหนดีวะ คลิปนี้จะได้ลงหรือว่าเก็บไปที่ระลึกนั่นก็อีกอย่างหนึ่ง แต่น่าจะได้ลงแหละทุกคลิปก็คงจะได้ลงตลอด ไม่พูดเสียงไงวะ กูแหลกที่พายด้วย โอ้ไม่ใช่คนไทย โอ้แหลกชิบหายเลย คือ ผม ที่ บอกคือที่ผมได้ผลนี้มาเพราะว่า คือตอนแรกผม กำลังหาผลมังกรอยู่แต่มีคนให้ผลฟีนิกซ์คือเขาจะให้ฟีนิกซ์ผมก็เลยถามว่าฟีนิกซ์เก่งกว่ามังกรไหมเขาบอกว่าเก่งผมก็เลยเอามา อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนเก่งกว่ากันอะ แต่ ได้มาแล้วก็ใช้เถอะ ดี บอสไอ้บอสคาร่าอันนี้ผมขอข้ามเพราะแม่งโอ้ไอ้เชี่ยล่วง โอ้ พลังหมด เกลียดน้ำ คือทุกคน คือผมยังสงสัยอยู่เลย ทำไมจู่ๆเลเวลผมถึงขึ้น เร็วแบบนี้ก็ไม่รู้อะ คือตีบอสได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เลย เหยียบหัวไอ้เป็ดนี่มันจู่ๆก็เกิดมาจากที่อื่นจนตายโหง นี่ผมก็ไม่รู้แต่ผม คือเกาะที่ผมฟาร์มได้แล้วผมรู้อยู่อย่างเดียวก็คือไอ้เกาะบ้านนี่อะ เกาะสองคล้ายๆเกาะลิงด้วยแหละ นี่กว่าแล้ว เออ พลังจะหมดแล้วเนี่ย save ก่อนเดี๋ยวตาย เดี๋ยวจะไป save แล้ว โอ้ ต้องส่งแล้ว ตก เอออูแหลกเบียทีแล้ว ดูเชี่ยเลยกล้วยตกใจ คือ โหไอเกาะนั่นอะ ไอเกาะน้ำแข็งอันเนี้ย มันต้องใช้เลเวลเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้อะถึงจะจัดการได้แต่เกมไม่มีระบบมีเลเวลด้วย ตีบอสดีกว่า บอสโดนตบทีเดียวก็หมดเลย โอ้ยจะเก็บแบบ อัดไปเล่นไปสุดยอดแล้วเก็บหายเลย นี่จิ้วจิ้ว นี่ตัวแตก โอ้ อู้แหลก มีการเล่นที่ลำบากที่สุดตั้งแต่อัดมาแล้ว เฮ้ วัดกัก อะไรจะคิด ผมชอบไอ้ skill R ของไอ้ฟีนิกซ์สุดแล้ว ไรเดอร์คิก คือ ไอ้ skill T มันก็มีนะแต่เป็น heal โอ้ตายดิ อันช็อต ที่ผมเลือกมาก็เพราะผมอยากรู้ว่าไอ้ skill บินของฟีนิกซ์มันจะเป็นยังไง เพราะผมเคยเห็นคนใช้ฟีนิกซ์อยู่ผมก็นึกว่ามันจะเท่ที่ไหนได้เหมือนมังกรด้วยเลยออกแค่ปีก เท่แค่ปีกอย่างเดียวเองอะ แต่ เข้า ใช้ผลอะไรวะ ผลไฟ คือตั้งแต่ที่เล่นมา ไม่เคยฆ่าใครได้เลย ฆ่าได้แต่มอน นี่ คือ เอาก็ดิ เดี๋ยว เอาปิด